สองโอเค ไป
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บวันนี้เราชมรมคอซองมาอีกแล้วครับผม
มันมาทุกวัน
มากันทุกวันทุกวี่เลยขยันกันจริงอัดกันเข้าไป วันนี้วงเราครับก็ได้จะรับได้รับเกียรตินะครับ
เกลียดนะ
ได้รับเกียรติ
เกลียดเกลียด
เกลียดมันเนี่ยครับไม่รู้จะมาทำไมนะครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้มาจากงานแสดงสินค้าใช่ไหมคะขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อน้องอันดาค่ะ
อันดา อันดาจริงๆใช่ไหมคะ
<laughs> อันเดอร์อะไรกันมา
อันเดอร์โอเคค่ะ
ชื่ออีฟค่ะ
ชื่อน้องอีฟจากฝ่ายงานแสดงสินค้าขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ค่ะ สินค้าค่ะ เย้
วันนี้นะครับคุณน้องอันดาเนี่ยนะคะ จะมาร้องเพลงอะไรให้เราฟังกันดีคะ
ค่ะ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอค่ะ
ว้าวเรามาฟังกันเลยดีกว่า
โอ้โหร้อนเรือเรือมาเป็นลำลำ
ฟังกันดีกว่าค่ะ
<laughs>
ฟังกันเลยนะครับ
One two three เอายัง
อ่ะเอาแล้วสิ
อะไรนะ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่วันแรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย ที่รู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีที่รักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเรามีวันนี้ เธอตอนเติมสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้มานานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเป็นตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ เมื่อทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น รู้ว่าเราจะมีวันนี้ มาเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ลีลาไม่มีใครเทียบเทียมกับผู้หญิงคนนี้ได้เลย สุดยอด
ไม่เคยร้องได้ดีเท่านี้มาก่อน
เสียง เสียงดี
ไม่รู้รู้สึกว่ามันจะดูดีมากในบรรดาคลิปเราที่เรา
เฮ้ยเสียงดี ดี ยังไม่ได้ปิดเลย
ได้จัดมากันเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องอีฟฝ่ายงานแสดงมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ เราก็ขอลากันไปก่อนในวันนี้เลยครับ สวัสดีครับ